เขาเขานี่
ไม่ได้กินข้าว
ที่เข้าเพลงเช้าอ่ะ
กินข้าวเพียงเช้า
ผมนี่ไม่ได้กินข้าวเนี่ยทั้งวัน
เนี่ย
เอ้า
และถือแก้วอย่างเดียวจะไปกินข้าวตอนไหนกันล่ะ
กินกินไข่อยู่สองฟองไข่ต้ม
ผมไม่ได้กินผมกินแต่แกงหน่อไม้
นี่เราผม
ก็ซุปหน่อไม้
ผม
โน่นอันนู้นอันนู้นหนักจริงข้าวไม่เป็นไรน่ะ
ซุปหน่อไม้แล้วผมเลยมานี่ เลยมานี่มาต่อเนี่ยถึงเพิ่งจะกินใน
ผมก็มาผมก็มานวดเนี่ย
อะไร นี่แก้วมีแล้ว
ผมก็มานวดนี่นวด
เพิ่งจะกินใน
นวดนี่
เนี่ย
นี่มาหาในถูกสิ
ไปกัน
ครับไม่เป็นไรครับผม
ต้มเพียปลานิน
ลุงหากินหรือเปล่าข้าวลุงหาไม่กิน
แล้วก็ลาบหมู
ได้กินไหม
ข้านหมอน
ไม่กินนี่ อันนี้ไม่กินอันนี้หนักเลยนี่ลุงหาเนี่ย
นี่จะไม่กินข้าว
ไปกินข้าว
กินข้าวต้มไป
ถือแต่แก้ว
ไอ้ข้าวอะไรครับเนี่ยมื้อเย็นต้องกินก่อนนะนี่ก่อนเดี๋ยวน็อก
ตากินตากินทุกวันไหมเนี่ย
อะไร
เนี่ย
ทุกวัน
วะ
ไม่ทุกวันเหรอ
ถ้ามีคนจะหา
ทุกวัน
ฮะ
ก็กินถ้าผู้ใหญ่มาหา
ครับ
แต่เบียร์แกไม่กินแก
ก็กิน
อ๋อ
เบียร์ไม่
โอเค ตาบอกว่าถ้าผู้ใหญ่มาหาถึงมากินผู้ใหญ่มาหาทุกวันเนี่ย <laughs> มาหาทุกวัน
มาเบียร์เนี่ยเมื่อก่อนกินเบียร์
ก็ออกออกจากตักบาตรมาเจอกันเลยยาวถึงป่านนี้ยังไม่
ตอนนี้
ยาวถึงตอนเนี้ย
เออยังไม่เข้าบ้านเนี่ย
ตั้งแต่ตักบาตรเช้าอ่ะ
เออข้าวก็ไม่ค่อยจะกิน
เข้าไปกิน
เบียร์เราเป็นยังไงไม่รู้เดี๋ยวนี้มันมันมัน
แก้วโช.